www.samulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้มาดูวัตถุมงคลของหลวงปู่ครูบาออบันทิโตแห่งสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะกันดีกว่าครับ วัตถุมงคลที่จะนำเสนอคุณผู้ชมก็คือพญายูงคำนำโชคพญายูงคำนำโชคนกยูงว่ากันง่ายๆนกยูงครับแต่ขอโทษนกยูงของหลวงปู่ครูบาออนี่เป็นวัตถุมงคลซึ่งมีอิทธิคุณสูงมากจริงครับนี่คือของดีจากยอดดอยเลยล่ะครับเป็นของดีซึ่งหลวงปู่ครูบาออท่านสร้างท่านทำตามตำรับตำราเคล็ดวิชามหาโภคทรัพย์แห่งดินแดนพม่ารามันไทยใหญ่เลยทีเดียว พระผงพญายูงคำนำโชคของหลวงปู่ครูบาออเนี่ยในตลอดชีวิตของท่านท่านสร้างท่านเสกท่านทำเอาไว้2รุ่นเท่านั้น รุ่นแรกสร้างในปี 2555 สร้างในคราวมอบตอบแทนแก่ศิษยานุศิษย์เพื่อสร้างทางขึ้นดอยนี่เป็นการสร้างสรรค์ทำบุญโดยแท้สร้างทางขึ้นดอยพระธาตุดอยจอมแวะของท่าน ปี 2555 สร้างรุ่นแรกปี 2556 สร้างยูงคำนำโชครุ่น 2เนี่ยหลวงปู่ครูบาออท่านสร้างท่านทำอยู่2รุ่นแล้วก็ เป็นอมตะทั้ง2รุ่น นอกจากที่ลูกศิษย์จะนำไปใช้นำไปบูชาแล้วเกิดสิริมงคลปรากฏมากมายเลยทีเดียวเกิดโภคทรัพย์ทำมาหากินขึ้นทำมาหากินคล่องตัวที่เคยติดติดขัดขัดที่เคยมีปัญหาธุรกิจการค้าต่างๆกลับคลี่คลายไปในทางที่ดีกลับเป็นการช่วยส่งเสริมลูกศิษย์ของหลวงปู่ครูบาออจริงๆผมจึงบอกว่าพญายูงคำนำโชคของหลวงปู่ครูบาออเนี่ยแม้เป็นของดีจากยอดดอยเลยครับ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวกันหน่อยดีกว่าครับพญายูงคำนำโชคของหลวงปู่ครูบาออดังผมเคยบอกท่านแล้วเมื่อสักครู่ว่าท่านสร้างท่านทำเอาไว้2รุ่นด้วยกันนะ ทำการอธิษฐานจิตปรกปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ครูบาอ องค์เดียว สร้างแล้วก็เสกองค์เดียวชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกินครูบาออเสกเดี่ยวทั้งสองรุ่นเป็นการเสกเดี่ยวชนิดที่เรียกได้ว่าใช้พระเวทพระยันต์ชั้นสูงใช้สมาธิจิตกสิณอภิญญาสมาบัติชนิดสุดจิตสุดใจ เป็นการอธิษฐานฤทธิ์เป็นการอธิษฐานจิตเพื่อช่วยศิษยานุศิษย์ให้มีความสุขให้มีประโยชน์โพดผลในโลกียสุขโดยแท้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ครูบาออเนี่ยที่เป็นนักธุรกิจใหญ่โตเลยอยู่พม่าก็มากอย่างเจ้าของห้างสรรพสินค้าใหญ่สุดของพม่านั่นก็ใช่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ครูบาออครับ อย่างเจ้าของโรงแรม5ดาวของพม่า เจ้าของไร่กาแฟใหญ่ในพม่าก็ใช่อีก แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคนที่เป็นตระกูลนักธุรกิจใหญ่ทางภาคเหนือที่มีฐานะ ร่ำรวยระดับประเทศก็ใช่ ก็รวมความว่าลูกศิษย์ของหลวงปู่ครูบาออเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเยอะแยะมากมายหลายสิบตระกูลครับอ้าวเดี๋ยวผมพูดถึงความร่ำรวยของลูกศิษย์หลวงปู่ครูบาออที่เป็นชาวประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศพม่าเราเนี่ยแหละครับประเทศเมียนมาเนี่ยเดี๋ยวออกนอกเรื่องสักครู่นะครับคือคนรวยหรือว่านักธุรกิจของประเทศเมียนมาเนี่ย ที่บอกเป็นคนรวยคือท่านต้องรวยจริงนะหมายความว่าทำธุรกิจแล้วรวยจริงจะเป็นธุรกิจผูกขาดก็ดีธุรกิจป่าไม้หรือธุรกิจ ค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภคของประเทศพม่าเมียนมาเราเนี่ยแหละครับ โอ้ถ้ารวยนี่รวยจริงๆโอ้ผมใช้คำว่าอะไรดีอะถ้ารวยนี่รวยจริงๆรวยระดับนึกถึงความรวยไม่ออกอะว่ากันอย่างนั้นรวยจริงๆแล้วก็มีทหารคอยหนุนด้วยแล้วก็โดยเฉพาะประเทศเมียนมาเนี่ยโอ้ยเพชร พลอยท่านเยอะท่านยังมีเพชรมีพลอยอีกเยอะประเทศสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มากป่าไม้ก็มีเยอะทรัพยากรมีเยอะเหมืองเพชรเหมืองพลอยเหมืองแร่มรกตหยกโอ้ยเยอะแยะมากมายสวยสดงดงามทั้งนั้นป่าไม้เยอะทรัพยากรมากมายเลยดังนั้นนักธุรกิจเขาหรือว่าคนที่เป็นเศรษฐีของเขาเนี่ย รวยจริงๆเคยพบเคยเห็นรวยชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของได้สัมปทานเกาะก็มีนะครับโอ้ สร้างคาสิโนโอลานใหญ่โตมากร่ำรวยชนิดที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวเขาบอกว่าลูกศิษย์ของหลวงปู่ครูบาออเนี่ยที่เป็นนักธุรกิจใหญ่โตในประเทศเมียนมาหรือว่าเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในประเทศเมียนมาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ว่าหลายคนก็ต่อสู้ชีวิตชนิดที่ไม่มีเงินทองติดตัวเลยสร้างเนื้อสร้างตัวมาจนเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ บางคนเป็นหนี้เป็นสินซะด้วยซ้ำแต่ว่าสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ บางคนถึงขนาดไม่มีแม้เงินซื้อข้าวกินไม่มีเงินซื้อขนมให้ลูกกินด้วยซ้ำ มากราบครูบาออตั้งแต่ท่านอยู่ที่ไทยใหญ่ แล้วก็มาได้ของดีของหลวงปู่ครูบาออกลับไป ปรากฏว่าพลิกฟื้นชีวิตจากไม่มีจากยากจนเป็นเศรษฐีร่ำรวยเป็นเศรษฐีระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยโดยไม่ยากเย็นนัก ก็ของดีที่ช่วยให้พลิกชีวิตให้ตั้งตัวได้โดยเริ่มต้นจากการค้าขายเริ่มต้นจากการทำธุรกิจกิจการเล็กๆน้อยๆ มีผู้คนมารักใคร่มาเมตตาให้เงินยืมก็มีให้เงินทุนก็มีมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นมากหน้าหลายตา ก็ทำธุรกิจอะไรก็ไม่ติดขัดกลายเป็นเรื่องง่ายซะหมดขนาดว่ายืมของเขาไปขายหรือว่าทำมาค้าขึ้นทำมาหากินเล็กๆน้อยๆเก็บเล็กผสมน้อยก็กลับกลายเป็นเจ้าของกิจการได้หรือบางคนได้โชคได้ลาภเรียกว่า ตั้งแต่ได้ของดีของหลวงปู่ครูบาออมาเนี่ยชีวิตมีแต่เงินเข้ามีแต่โชคลาภมีแต่คนให้โอกาสให้เครดิตทั้งนั้นเลยจากหยิบเงินหลักร้อยเป็นหยิบเงินหลักพันหลักหมื่นแล้วก็เป็นหลักแสนเป็นเงินหลักล้านหลักหลายสิบล้านหลายร้อยล้านในที่สุด แปลกไม่น่าเชื่อว่าชีวิตของคนเราจะพลิกฟื้น คืนชีวิตได้ถึงเพียงนี้ของดีพลิกชีวิตหรือว่าเครื่องรางชิ้นเอกของหลวงปู่ครูบาออเป็นตำรับตำราพระเวทพระเลขพระยันในตำราหลวงฉบับบับสาครูบาหลวงคือพระยันพญายูงคำนำโชค ทีนี้มาว่าถึงความสำคัญของรูปนกยูงหรือว่าสัญลักษณ์อัตลักษณ์เป็นรูปนกยูงเป็นพญายูงคำนำโชคเนี่ยแหละครับพระเวทพระยันหรือว่าตัวอักขระรูปนกยูงพญายูงคำเนี่ยแหละครับทางเหนือเราทางล้านนาเราแผ่ขยายไพศาลไปจนถึงพม่ารามันไทยใหญ่นับถือกันว่าเป็นพยนต์ในฝักในฝ่ายของอิสตรีหรือว่าสตรีเพศเป็นพยนต์ซึ่งเกี่ยวเนื่องสืบต่อถึงพระจันทร์เป็นสัญลักษณ์แห่งเงินทองการเงินการทองทั้งปวงเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทั้งหลายทั้งปวงเรื่องของรูปร่างสัตว์พยนต์หรือว่าวัตถุมงคลที่เป็นพยนต์รูปสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะมีเขาลางเงื่อน อันแสดงถึงอิทธิคุณหรือว่าคุณวิเศษของสัตว์ต่างๆที่เป็นสัตว์มงคล อย่างเช่น เสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ มหาอำนาจราชศักดิ์ สิงโตราชสีห์เป็นสัญลักษณ์ของมหาอำนาจราชศักดิ์ พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของโภคสมบัติ ในฝักในฝ่ายของการลื่นไหล การต้องออกเสาะแสวงหาทรัพย์สินเงินทองก็จะได้สมใจปรารถนา หรือว่าอย่างพญาครุฑก็เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ตำแหน่งหน้าที่ราชการ อย่างพญายูงคำนี่ก็เหมือนกัน เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวเนื่องกับทรัพย์สินเงินทองความอุดมสมบูรณ์อิสตี การมีผู้หญิงคอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู การมีคู่ชีวิตที่ดีที่ร่ำรวยขึ้น การประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่ามีคู่ชีวิตที่ดี เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นี่ก็ใช้สัญลักษณ์ของพญายูงคำหรือว่านกยูงทั้งสิ้น ยิ่งไปกว่านั้น เครื่องรางรูปพญายูงคำแพนหาง หรือว่านกยูงยูงคำนำโชคของหลวงปู่ครูบาออเนี่ย ที่ท่านสร้างท่านทำก็ถูกต้องครบถ้วน ตรงตามสุขลักษณะ ท่านก็จะเห็นได้ว่าเครื่องรางรูปนกยูงหรือว่ายูงคำนำโชคของหลวงปู่ครูบาออเนี่ย ปากคาบถุงเพชรถุงพลอย ถุงทรัพย์สินเงินทอง เท้าซ้ายจับถุงเงิน เท้าขวาก็จับถุงทอง ด้านหลังเป็นยันดอกแก้ว อันเป็นมหายันโภคทรัพย์ของฝักฝ่ายล้านนารามัน หลวงปู่ครูบาออสร้างพญายูงคำนำโชค จากตำราผงวิเศษ คือคัมภีร์หอคำหลวง ฉบับไทยใหญ่ เนี่ยจึงถือเป็นเครื่องรางในการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็สร้างมหาเศรษฐีมานักต่อนักแล้ว เขาถือกันว่าครูบาอาจารย์ของชาวไทยใหญ่ถือกันว่าพญายูงคำหรือว่านกยูงเป็นราชินีแห่งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นแม่แห่งโลก เป็นเจ้าแห่งเงินทองสิริมงคล ทรัพย์สินโภคสมบัติ แล้วก็ขุมทรัพย์ทั้งปวงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ นกยูงนั้นในลักษณะมีความงามสง่า มีความสวยงามตามธรรมชาติ แล้วก็ยิ่งเวลานกยูงแผนหางเนี่ยนะครับ สัตว์ทั้งป่ายังต้องหยุดมอง ท่านว่าเมื่อนกยูงแผนหางเมื่อใด ช้างต้องหยุดประสมโขง สิงสัตว์ทั้งหลายต้องหยุดเดินหยุดวิ่งหยุดกินอาหาร แม้ฝูงปลาก็หยุดว่ายแม้ฝูงนกวิหกทั้งหลายก็หยุดบินมาเกาะคอนมาเกาะกิ่งเพื่อที่จะตะลึงลานตะลึงใจมองดูนกยูงแผนหาง เสียงร้องของนกยูงนี้ก็เพราะดุจเสียงพรหม สิงสัตว์ทั้งหลายได้ยินก็ต้องหยุดฟังเช่นกันนี่เขาถึงบอกว่าพญายูงคำหรือว่านกยูงเนี่ยโดยธรรมชาติ ความเป็นสัตว์โลกมันสามารถสะกดใจสัตว์ทั้งหลายได้สะกดใจคนได้มันจึงสะกดทรัพย์สินเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาได้จึงเป็นเจ้าแห่งใจเจ้าแห่งทรัพย์แม้คำนี้เพราะอีกแล้วเป็นเจ้าแห่งใจเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เมื่อพกพาพญายูงคำนำโชคหรือว่าพระยันนกยูงยูงคำเนี่ยแหละครับติดตัวไปด้วยก็จะสะกดใจผู้คนรอบข้างที่เขามีทรัพย์สินเงินทองเขาก็ยินดีให้ใช้ทรัพย์สินเงินทองของเขา ยินดีให้โอกาสแก่เราใครเขามีอะไรก็มอบให้กับเราด้วยความยินดีทั้งสิ้น ทีนี้จะทำการทำงานค้าขายสิ่งใดก็สมความปรารถนาในสิ่งนั้นไม่นานก็จะมีเงินมีทองเพิ่มพูนงอกเงยไปเรื่อยๆไม่นานก็จะกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ด้วยเหตุนี้คนที่มียูงคำนำโชค ของหลวงปู่ครูบาออผนวกกับเป็นคนสู้ชีวิตหนักก็เอาเบาก็สู้ ไม่ย่อท้อไม่เกลียดค้านต่อความยากลำบากความเหนื่อยยากทั้งหลายจึงมักจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีด้วยกันทุกคน นี่คุณวิเศษเนื้อแท้ของพญายูงคำนำโชคเป็นแบบนี้ พญายูงคำนำโชคของหลวงปู่ครูบาออเหมือนผมบอกแล้วครับมีสร้างด้วยกัน2รุ่นในชีวิตของหลวงปู่ครูบาออรุ่นแรกราคาเช่าบูชาก็จะแพงกว่ารุ่นที่2อยู่สักหน่อยหนึ่งดูยังไงเป็นยูงคำนำโชครุ่นแรกแล้วก็รุ่น2อ้าวดูอย่างนี้ครับผมจะให้ข้อสังเกตเอาไว้ พญายูงคำนำโชครุ่นแรกของหลวงปู่ครูบาออเดี๋ยวผมดูก่อนผมมีอยู่ในมือทั้ง2รุ่น รุ่นแรกเนี่ยท่านเอากล้องส่องดูก็จะเห็นว่าในเนื้อหามวลสารของพญายูงคำนำโชครุ่นหนึ่ง จะมีประกายทองและยิบและยับจับตาประกายทองที่ว่าเนี่ยจะอยู่ละคนปะปายอยู่ในเนื้อของพญายูงคำนำโชค ด้านหน้าก็จะเห็นได้เยอะนะครับด้านหลังท่านพลิกดูด้านหลังอ้าว นอกจากพระยันดอกแก้วอันเป็นพระยันทางด้านมหาโภคทรัพย์สุดวิเศษแล้วท่านก็จะเห็นว่ามีจีวรเสกของหลวงปู่ครูบาออฝังเอาไว้ที่เนื้อด้วยนอกจากนั้นก็จะมีก้านธูปดอกเล็กๆเรียกว่าตะกรุดก้านธูปหรือว่าก้านธูปมหาเศรษฐีที่หลวงปู่ครูบาออท่านทำการอธิษฐานขอต่อพระขอต่อเทพผู้ทรงมหิทธานุภาพมอบเอาไว้ให้นะเป็นการแปะไว้ข้างหลังเป็นการกดพิมพ์ประทับเข้าไปที่ด้านหลังของพญายูงคำนำโชคเลยจะมีจีวรเสกแล้วก็จะมีตะกรุดก้านธูปมหาเศรษฐีพลิกดูอีกด้านอ๋อมีต่อโค้ดมีกดโค้ดเข้าไปในเนื้อด้วยนี่ครับ เป็นพญายูงคำนำโชครุ่นแรกซึ่งสร้างในราว 3,000 องค์ 3,000 ตัวด้วยกันขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 3.7 เซนติเมตรเรียกว่าขนาดกำลังแขวนก็คล้ายๆกับองค์จตุคามรามเทพลูกย่อมลูกย่อยลูกเล็กนะครับจตุคามลูกใหญ่นี่ก็จะประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5เซนติเมตร ส่วนถ้าเป็นลูกเล็กเนี่ยเป็นลูกย่อยก็จะประมาณ 3.5 ถึง4เซนติเมตรโดยประมาณนี่ก็ขนาดเล็กพอๆกับท่านแขวนจตุคามเนี่ยว่ากันง่ายๆ แหมพอพูดถึงองค์จตุคามผมนี่ก็มีเก็บไว้เยอะเลยรอราคาไม่มาสักที <laughs> มีเก็บไว้เยอะจนแบบแหมไม่รู้จะแจกใครแล้วอ้าวพญายูงคำนำโชครุ่นที่2เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ลักษณะก็เหมือนยูงคำนำโชครุ่นแรกทุกประการเพียงแต่ว่าเนื้อหาเขาจะออกสะอาดสะอ้านกว่ารุ่นแรกหน่อยหนึ่งท่านเอากล้องส่องดูอ้าวด้านหลังไม่มีฝังอะไรทั้งสิ้นแปลว่าหลวงปู่ครูบาออท่านปลุกเสกเน้นผงเน้นเชื้อชนวนมวลสารเอาไว้ด้านหลังก็เลยไม่มีของวิเศษปรากฏคือไม่มีตะกรุดก้านธูปมหาเศรษฐีไม่มีจีวรสังฆติของหลวงปู่ครูบาออเสกเอาไว้พลิกดูที่ก้นอ๋อมีต่อโค้ดมีกดโค้ดด้วยแล้วก็ดูด้านหน้าสวยงามเรียบหรูดูแล้วก็เห็น ความสวยงามของพญายูงคำนำโชคได้อย่างถนัดถนีเห็นแม้กระทั่งปลายเส้นขนปลายเส้นหางโอ้โหสวยงามครับก็รวมความว่าไม่ว่าท่านจะมีบุญได้เช่าบูชาหรือว่ามีครอบครองในรุ่นหนึ่งก็ดีรุ่นสองก็ดีหรือบางคนโชคดีมีสองรุ่นเลยท่านได้โปรดนำออกมาใช้บูชาสักการะเหตุเพราะว่าท่านมีสุดยอดของดี อยู่ในมือท่านแล้วอ้าวเอามาช่วยหนุนเอามาช่วยเสริมส่งชีวิตเสริมส่งหน้าที่การงานกิจการการค้าการขายธุรกิจการค้าให้เจริญก้าวหน้าไม่แน่นะครับเศรษฐีคนต่อไปของหลวงปู่ครูบาออที่ ใช้พญายูงคำนำโชคแล้วจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำมาหากินดีธุรกิจการค้าเปิดลู่เปิดทางให้กับท่านอาจจะเป็นคุณผู้ชมผู้น่ารักของผมที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็เป็นได้นะครับคลิปนี้คงจะถูกต้องครบถ้วนขอสมมุติยุติจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบต่อไปอีกท่านที่ชมคลิปแล้วต้องการเช่าบูชาวัตถุมงคลของแท้จากวัดคัดสวยแน่นอนท่านกรุณาชมให้จบในตอนท้ายของคลิปจะปรากฏ QR Code ของ LINE ให้ท่านสแกนเมื่อท่านหยิบโทรศัพท์มาสแกนแล้วท่านกับผมก็จะได้พบปะพูดคุยกันได้อย่างถนัดถนีส่งรูปพระเครื่องให้ท่านชมได้อย่างจุใจ สำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากขอประสาทพรให้คุณผู้ชมทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาศัตรูบีทาวินาศสันติ สวัสดีครับ